สวัสดีครับ วันนี้เรามารื้อแท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับ กองอยู่นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่มีเศษผงไปอุดในรูน้ำมันเข้านะครับทำให้ไม่มีน้ำมันไปดันกระบอกไฮดรอลิก ก็ถอดมารื้อมาล้างครับ ใช้ได้ครับถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวลงใหม่ครับ <laughs> แต่คิดว่าใช้ได้ครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ มีแค่นี้เองกำลังใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวแกนดันนะครับ ประกอบแล้วนะครับ นี่ครับ
มืดว่ะ
ไม่มีไฟอะงานด่วนนะครับทำเสร็จต้องใช้ต่อด้วย
ได้ไม่ได้ไม่รู้ มองไม่เห็นเว้ย
แย่ไปเข้ารูแล้วก็ใส่น็อตก็ใช้ได้นะครับใส่น็อตแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทดลองว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ
ลองแล้วครับ
ประกอบแล้วนะครับ จะลองแล้วนะครับ
ตัวเร็วหรือตัวช้า
ตัวเร็วก็ได้ ขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นนะครับ นี่ทวงอยู่นะครับ ขึ้นขึ้นอ่ะตัวช้าเนี่ยขึ้นไหม
ขึ้นไหมฮะ
ขึ้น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 โอเคใช้ได้นะครับ
ขึ้นนะ
เดี๋ยวต้องลองอัดของจริงอีกทีนะครับ
โอ้โหเยอะเลยว่ะ
ตอนนี้ก็จะทำการอัดของจริงนะครับ ใช้ได้เปล่า แค่มีผงไปอุดรูน้ำมันเข้าไปเฉยนะครับ ถ้าไปซ่อมน่าจะเป็นหลักพันเนี่ย
ติดอะ
โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ครับอ่ะใช้ได้จริง
ได้โอ้แข่งปังให้ได้อย่างงี้โอ้แน่นขนาดนี้วะมันเบี้ยวไอ้ข้างเด่น
ก็มันเอียง
ไม่ทำไง
ก็ต้องตั้งให้ตรงครับอ่ะขอจบแค่นี้นะครับ